แจม สุดยอด ลัดลัดทางนั้น
แล้วเจล่ะครับ วันนี้ไม่ทำงานถ่ายคลิปกันเหรอครับ
อ่ะน่าจะไม่อ่ะ
ทำไมล่ะครับ
มันติดเกม ฮะโน่นไง
หืม
Nie, nie, nie!
Out my way, son!
Nie, nie!
Surprise, motherfucker!
真该让大哥也看看咱的威风。